น้องชายมีปัญหาทางอารมณ์และติดพนันทำให้ก่อนหนี้เป็นจำนวนมาก เราเป็นพี่สาวได้คอยช่วยเหลือจนช่วยไม่ไหวทั้งใช้หนี้ให้และรองรับอารมณ์ เลี้ยงลูกน้องชายให้เพราะเขาไม่สนใจลูกเลยที่ต้องทำขนาดนี้เพราะเขาขู่จะฆ่าตัวตายทุกครั้งที่ไม่ได้เงิน และแม่ก็มาอ้อนวอนให้ช่วยน้องจนเราจะทนกับภาระทุกอย่างไม่ไหว บางทีก็อยากให้เขาตายไปตามคำขู่จริงๆทุกวันนี้ทุกข์มากสงสัยแม่และลูกๆของสงสารใช่ไหม สงสารแม่และลูกๆของน้องกลัวน้องจะฆ่าตัวตายแล้วแม่จะตายตามเราต้องทำยังไงดีคะโอ้ คำถามยากมากเลยอะ คืออย่างนี้นะ ถ้าคนในครอบครัวมีปัญหาเรื่องการพนันนะครับ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเขามีปัญหาทางจิต นะ คือมันเป็นความป่วยทางจิตชนิดหนึ่งคนที่ติดพนันเนี่ย มันคือ คนโบราณเขาเรียกว่าผีพนันเข้าสิงเคยได้ยินใช่ไหม ผีเข้าสิงเนี่ย เราปฏิบัติต่อเขาเป็นคนปกติไม่ได้นะเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาให้เขาด้วยการเอาเงินไปอุดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะไม่มีที่สิ้นสุดมันจะเหมือนกับคุณเอาน้ำตักเข้าไปเทใส่ตุ่มที่มันรั่วนะตุ่มรั่วเนี่ย ในที่สุดน้ำคุณเติมเข้าไปจนเต็มตุ่มสุดท้ายน้ำก็จะไหลออกจากตุ่มหมดอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นการเอาเงินให้เขาไม่ใช่การแก้ปัญหานะครับสิ่งที่ต้องทำนะ สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องพาเขาไปรักษาครับพาเขาไปหา จิตแพทย์อะนะพาเขาไปหาจิตแพทย์ จิตแพทย์จะช่วยได้เพราะว่าคนที่ติดพนันเนี่ยมันเป็นความผิดปกติทางสมองอย่างหนึ่งเขาจะมีการหลั่งสารบางอย่างออกมา ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวไหนนะ ผมจำชื่อสารไม่ได้อะไรอะไรมีนอะไรพวกเนี้ยนะโดพามีน เนี่ยมันคือตัวที่ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น เวลาที่เขาได้ เล่นพนัน มันจะเกิดความตื่นเต้นขึ้นมาแล้วเขาเสพติดตัวโดพามีนตัวนี้นะครับมันเหมือนคนติดยาติดพนันติดยาแบบเนี้ยติดเหล้าอะไรเงี้ยมันอยู่ในลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นต้องไปหาจิตแพทย์นะครับพาเขาไปรักษาตรงนี้ซะนะครับไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะอยู่ในวังวนนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราจะแย่นะครับสุดท้ายมันจะไม่มีใครได้อะไรเลยนะครับ ผม แนะนำได้เท่านี้นะครับเรื่องอื่นเนี่ยผม อาจจะ คือ แนะนำคนที่ถามเจ้าของคำถามแนะนำได้เท่านี้นะครับอย่างอื่นเนี่ยแนะนำลำบากนะเอาเป็นว่าช่วยน้องชายให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็รักษาใจตัวเองให้ดีนะขอให้ผ่านไปได้นะครับ